ฮะ
ใช่ ชั่วโมงเดียวอนุมัติครับ ไม่ได้จ่ายเลยเลยแบงค์สิบใบเดียว
เป็นไง นะครับ
สิบแรกแสนครับ
ได้จริงไหม
ได้จริงครับได้จริง
เงื่อนไขยุ่งยากไหมพี่ใน
ไม่ยุ่งยากนะครับ แค่มีแบงค์สิบมาก็โอเคละ
เอาแสนไป Ford Ranger วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับเพราะปล่อยตั้งแต่เช้าแล้วปล่อยแบบต่อเนื่องยันเย็นยังไงพี่ใครอยากมีรถขับครับรีบพิมพ์มาเลยว่าสิบแลกแสนครับสวัสดีครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับผม
ครับผม
อันนี้เดินทางมาจากไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ก็ได้พี่ทางนี้
จังหวัด บึงกาฬครับ
โอ้โหทำไมถึงตัดสินใจมาออกรถที่นี่พี่
นะ ก็ดูในไลฟ์ดูแล้วน่าจะเชื่อถือได้
อ่ะแล้วพอมาเป็นไงพี่
นะครับพอมาถึงก็เกินร้อยครับ
เออของแท้ครับของแท้นะวันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรครับพี่
สิบแรกแสนครับ
ได้จริงไหม
ได้จริงครับได้จริง
เงื่อนไขยุ่งยากไหมพี่ในการเอาสิบแลกแสนเนี่ย
ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ หมายถึงเขาแค่มีแบงค์สิบมาก็โอเคละ
เอาแบงค์สิบมา เอาแสนไปก็คือซื้อคนเดียวเลยโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเดี๋ยวดูรถลูกค้านิดนึงนะตัวนี้ก็ใหม่มากนะเป็นฟอร์ดตัวหน้าใหม่ถ้าออกใหม่เนี่ยต้องหอบเงินไปประมาณประมาณแสนหนึ่งนะถึงจะผ่อนประมาณแปดพันแต่คันนี้วันนี้บอกครับแบงค์สิบใบเดียวผ่อนเท่ากันนะเหมือน
อ่า
save เงินไปแสนสองแสนนะพี่รถปีเดียวฮะ
ใช่ ชั่วโมงเดียวอนุมัติครับ ไม่ได้จ่ายเลยเลยแบงค์สิบใบเดียว
เป็นไง นะครับเอาเบอร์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 
ศูนย์เก้าสี่ครับ ห้าสองหก ศูนย์สามสองสี่ครับ at ซี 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 เอ ครับ
โอเคนะฮะตามนั้นครับ